หมวกกันน็อกเจ็ตไฮที่เหมาะกับสาย Scooter เท่สวยในงบไม่ถึงพันใบนี้เลย Link Avatar สวัสดีค่ะพบกับจ๋า MotoRival นะคะ ต้องบอกเลยว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้หลายๆ คนคงอยากมองหาหมวกกันน็อกดีๆสักใบ ในงบที่ไม่ถึงพันก็ต้องอย่างใบนี้เลยค่ะ Link Avatar เพราะราคาเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น ได้ทั้งเท่สวยเหมาะกับสาย Scooter อย่างเราๆเลย อีกทั้งยังได้มาตรฐานความปลอดภัยอย่างมอกและ DOT จากสหรัฐอเมริกามั่นใจได้เลยค่ะ
สำหรับดีไซน์ของหมวก Link Avatar นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวหมวกเป็นแบบ Jet Type มาในลุคสปอร์ตโฉบเฉี่ยว มีสปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความลู่ลม ใส่แล้วดูเท่มาก เหมาะกับทั้งสายขี่ในเมืองหรือเดินทาง touring น้ำหนัก 1,250 กรัม ชิลหน้าเป็นประหลอดน้ำเงินป้องกันรังสี UV 99% ในเวลากลางวัน ในขณะที่กลางคืนก็ขี่ได้สบายตามากๆ สว่างใส ตัวชิลเปิดปิดได้ง่าย การถอดเปลี่ยนชิลก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมือสะดวกทำได้แค่ใช้มือเปล่า ในด้านของการระบายอากาศนะคะ บอกเลยว่าดี เพราะว่ามีช่องลมด้านบนใหญ่ และช่องระบายด้านหลังทำให้ระบายอากาศได้ดีอย่างแน่นอน ส่วนภายในหมวกนะคะ ก็เป็นซับในที่หนานุ่มมาก เดินด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ต ใส่แล้วกระชับศีรษะดีไม่บีบเกินไป และนอกจากนี้สายรัดคางก็ใช้แบบ slide bar ถอดง่ายรวดเร็วทีเดียว
โดยรวมแล้ว Link Avatar ถือว่าเหมาะกับสายที่ขี่ Scooter อยากได้ทั้งคุณภาพและก็ความปลอดภัยในระดับสากลค่ะ ใบนี้เลยในราคางบเบาๆ เท่ใช้งานได้ทุกวัน Link Avatar ราคา 790 บาท มีสีให้เลือกได้แก่ ขาว ดำ แดง เทา และดำด้าน เป็นแบบ free size ขนาดรอบศีรษะ 60 เซนสำหรับผู้ที่สนใจหมวกกันน็อก Link Avatar ใบนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ตัวแทนจำหน่าย หรือทางเพจ Random Helmet and ID Helmet ค่ะ
วันนี้จ๋าไม่ได้พามาดู Link แค่รุ่นเดียวเท่านั้น เพราะว่ายังมีอีก 2 รุ่นเลยก็คือ
Full face เท่ๆแบบนี้ Link Lykan
ผ่านมาตรฐานมอก 369-2557 และก็ฝั่งยุโรปคือ ECE 22-06 ซึ่งมีเปลือกหมวกวัสดุเป็น SIRT แข็งแรงทนแรงกระแทกสูง ดีไซน์สปอร์ตพร้อมสปอยเลอร์หลังเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่แล้วก็มีตัวเลื่อนเปิดปิดระบายอากาศได้ นอกจากนี้ก็มีระบายอากาศด้านหน้า 2 จุดเลื่อนเปิดปิดได้เช่นกัน ระบบป้องกันกระแทกด้านข้าง SIP ชิลโพลีคาร์บอเนตกันรอยกัน UV 99% ถอดง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือ นวมด้านในเป็นแบบไดเทคแห้งเร็วถอดซักได้ นอกจากนี้ค่ะรองรับบลูทูธแล้วก็มีช่องเสียบแว่นตา เป็นขนาด Asian Fit มาในราคา 1,290 บาท มีสีและลวดลายให้เลือกตามนี้เลย และเขาก็มีสีไซส์ให้เลือกเลยค่ะ คือ M L XL และ XXL
ใบต่อมาค่ะ หมวกกันน็อค Link Eros
ผ่านมาตรฐานมอก 369-2557 ซึ่งมีวัสดุเปลือกหมวกแข็งแรง SIRT ทนแรงกระแทกสูง มีช่องระบายอากาศ 5.2 ช่องด้านหน้า 2 ช่องทางด้านหลัง และ 1 ช่องบนสปอยเลอร์ ชิลโพลีคาร์บอเนตเคลือบกันรอยป้องกัน UV 99% มีระบบป้องกันแรงกระแทกด้านข้าง SIP แน่นอนด้านในเป็นผ้าซับใน Dry Tech แห้งเร็วถอดซักได้ไม่อับชื้น และก็เหมาะกับศีรษะของคนไทยค่ะ เพราะเป็นทรง Asian fit นอกจากนี้ก็มีรองรับบลูทูธและแว่นตาได้อีกด้วย น้ำหนักค่ะประมาณ 1,250 กรัม ซึ่งมีบวกลบอยู่ 50 กรัม สำหรับราคา Link Eros ใบนี้ก็คือ 990 บาท มีสีสันให้เลือกและมีดีไซน์ 3 สไตล์ให้เลือกเลยคือ Neta แบบเรียบหรู Aura เป็นแบบกราฟิกที่ทันสมัย และก็ Beyond เป็นแบบลายแมงมุมและปลากัดค่ะ โดยมี 3 ไซส์ให้เลือกเลยคือ M L XL
สำหรับในวันนี้จ๋า MotoRival ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากติดตาม MotoRival กันด้วยนะ บ๊ายบาย ไปซิ่งก่อนแล้ว